สวัสดีครับ สสมัยก็ครับ ไม่เบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศตอนบ่ายๆครับบรรยากาศดีครับ บรรยากาศครับ ชมบรรยากาศครับ นี่ครับสวนนกครับเขาเอิ้นสวนนกเป็น หม่องท่องเที่ยวครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งหม่องท่องเที่ยวครับ นกก็มีครับเขามาเบิ่งนกครับ นกก็หลายครับนก คุณครับนกครับ มาชมนกครับชมนกชมต้นไม้ชมภูเขาครับ บรรยากาศครับ ภูเขาครับ นกครับ อันนี้หนูน้ำครับ น้ำครับปลาหลายเลยครับนี่ บรรยากาศครับสวนนกครับ บรรยากาศ ฟ้าแจ้งครับมื้อนี้ไม่มีฝนครับ ปลอดฝนครับบรรยากาศ บรรยากาศอิสราเอลตอน บ่ายๆครับ บรรยากาศดีครับ นี่แหละครับ ของท่องเที่ยวครับ ชม บรรยากาศไปน้ำครับ ชมภูเขาครับ ชมนก นะครับ ชมนกชมน้ำไปสิแหละครับบ้านเขาเที่ยวสิครับอิสราเอลครับ มักเที่ยวสิครับเขามักบรรยากาศแบบนี้ครับ นี่แหละครับงามครับวิว คือบ้านเฮานี่แหละครับบรรยากาศครับ บรรยากาศครับ มาตกปลาจะมาตกปลาไม่ได้ตกหรอกครับเขาไม่ตกครับปลามันป่วยครับ ไม่ได้ตกครับ ก็เลยก็เลยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับ ถ่ายบรรยากาศหม่องเที่ยวครับให้เบิ่งครับ นะครับบรรยากาศครับภูเขาครับ งามครับ หิมะครับ หิมะก็หลายครับเราจะพา นะครับบรรยากาศครับภูเขาครับ ภูเขาครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ บรรยากาศเป็นตาอยู่ครับอิสราเอลครับ ช่วงหน้าร้อนนี่เป็นตาอยู่กว่านี้ครับอันนี้หน้าหนาวครับ พวกนักท่องเที่ยวก็หลายครับ ท่องเที่ยวก็มาเที่ยวหลายครับขี่รถ เที่ยวครับ ชมนกชม น้ำชม ชมนกชมน้ำชมต้นไม้ไปจั่งซี้ล่ะครับบ้านเขาครับ ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่ๆด้วยครับ สมัย สตอรี่ครับ สวัสดีครับ